สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว ไฟฉายนะครับ ก็พอดีผมเพิ่งสั่งมานะครับ เป็นไฟฉายติดปืนรุ่น พี แอล สาม อาร์ นะครับ ก็เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับ เดี๋ยวก็ จะมาเริ่มแกะกันนะครับ วิธีการแกะ น่าจะแกะเริ่มจากข้างบน นะครับ ข้างล่าง ผมก็อยากแกะจากข้างล่างเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง นะครับ เดี๋ยวลองมาลองแกะกันก่อนนะครับ ครับผมไม่อยากแกะจากข้างบนนะ ผมเลยลองแกะจากข้างล่างดูก่อน จะเป็นยังไงเนาะ ไฟฉายอยู่นี้นะครับ เราค่อยๆแกะออกมา มานะครับ ข้างล่างน่าจะเป็นพวก คู่มือนะครับ คู่มือแล้วก็ น่าจะเป็นคู่มือทั้งหมดแล้วครับ พักไว้ก่อน อันนี้ข้างล่างมีอะไรเอ่ย สายชาร์จ นะครับ เป็นสายชาร์จแบบหางหนูนะ ให้มา แล้วก็นี้เป็น อุปกรณ์ นะครับ อุปกรณ์ขัน นี่ก็คือเป็น สายชาร์จแบบ มี ยู เอส บี นะครับ มาให้ เนาะ เรามาดูที่ตัว ไฟฉายนะครับ พระเอกของเรา มี ฝาครอบมาให้นะครับ นี่ก็จะเป็น รุ่นแบบชาร์จได้นะครับ เดี๋ยวลองมาเทสก่อน นะ กดปล่อย กดปล่อยนะครับ กดหนึ่งกดค้าง แล้วปล่อยนะครับ หรือกด แล้ว นะครับ ช็อค แสงมันจะปรับ มีช็อคนะครับ แล้วผมก็ยังค่อยใช้ยังใช้ไม่ค่อยเป็นนะครับไฟฉาย ต้องลองฝึกใช้ก่อนนะครับ เป็นตัวไฟฉายโอไลท์ ขนาดก็ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ อุปกรณ์ในกล่องก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับมี ตัวอุปกรณ์ติดตั้งเนาะ แล้วก็สายชาร์จ อย่างเมื่อกี้ผมเรียกผิดนะเป็นหางหนูไม่ใช่นะฮะเป็น ตัวชาร์จแบบ ยู เอส บี นะครับ ใน กล่องนะครับในกล่อง ผมสั่งมาแล้วไม่มีช่วงโปรโมชั่นก็จะมีไฟฉายแถมมาให้ นะครับแล้วก็เป็น ตัวมัลติทูลให้อีกหนึ่งกล่องในช่วงโปรโมชั่นพอดีนะครับ เอาพักไว้ก่อนเนาะ ทีนี้ ในตัว อันนี้เป็นสายชาร์จเนี่ยลองแปะดูก่อนนะครับผมไม่รู้ว่าแปะได้ไหม โอเค แม่เหล็กค่อนข้าง ดูดแรงดูดแรงอยู่ใช้ได้เลยครับ ทีนี้ ผมจะลองติดตั้งกับ ตัว อุปกรณ์นะครับ ทีนี้ในตัวที่ผมใช้ก็จะเป็น ปืนสั้นครับปืนสั้นตัวนี้ไม่ใช่ปืน ปืนจริงนะครับเป็น บี บี กันเนาะครับ ส่วนปืนจริงผมยังไม่ได้นะครับยังขออยู่ในระหว่างดำเนินการขอไปปสามอยู่นะครับ ปืนอันนี้ก็เป็นโมเดลเดียวกันนะครับเป็นกล็อกสิบเก้า เนาะ จับถือปืนทุกครั้งนะครับ เหมือนถือ ปืนกล็อก ถึงจะเป็น บี บี กันก็ต้องตรวจสอบทุกครั้งนะครับ เพื่อความปลอดภัย เคลียร์ปืนเสร็จนะครับเรามาดูการติดตั้ง น่าจะเป็นรางตรงนี้เนาะรางกับที่นี่ กับ ตัวนี้ก็จะมีล็อกอยู่ นะครับระดับหนึ่ง สอง สาม ผมคิดว่าระดับล็อกน่าจะอยู่ประมาณสัก เดี๋ยวลองเลื่อนดูก่อนนะผมไม่แน่ใจ หนึ่ง สองอ่านี่ สามระดับนะอันนี้ระดับตรงกลางลองดูว่าจะได้ไหม นะครับลองดูกัน ดูจากฝั่งนี้แล้วกันนะไม่ค่อยถนัดนะฮะ จากมุมกล้องมัน ไม่ได้นะครับ อ๋อ ระดับมันไม่ได้นะครับ ระดับมันไม่ได้ ในสุดเลยนะครับสำหรับ ตัวบีบีกันของผมนะ ได้ไหมนะ มันเหมือนติดนะครับ ไม่แน่ใจว่าติดกับบีบีกันได้ไหม ผมลองนะครับท่าน เหมือนตัวรางตัวนี้ นะครับ จะติดได้เฉพาะกับปืนที่เป็นปืนจริงนั่นนะครับ เทียบกับปืน บีบีกันแล้วไซส์มันไม่เท่ากันนะ ไม่สามารถ ใส่ด้วยกันได้กับบีบีกันนะครับ เดี๋ยวไว้มีโอกาส ได้ปืนจริงมาเดี๋ยวผม จะนำมาใส่ให้อีกทีหนึ่งนะครับ ความสวยงามของ ไฟฉายถือว่าสวยเลยล่ะครับ สวยเลย แต่ฟังก์ชันการใช้งานเดี๋ยวผมต้องลองไปลองใช้ก่อน นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูของแถมในกล่องกันนะครับ ไฟฉาย ต่อไปเป็นของแถมตัวนี้ไฟฉายนะครับ ไอ อี สาม นะเดี๋ยวลองดู อันนี้เราแกะแบบไม่ทะนุถนอมแล้วกันนะครับ แกะจากข้างล่างดีกว่า ในกล่องก็เป็นตัวไฟฉายนะครับ ลวดลาย เห็นเลย ลวดลายสวยงาม ฟังก์ชันการใช้งาน อืม น่าจะเป็นแบบหมุนนะ ผมว่านะ หมุนได้ไหม มีฐานต้องใส่ฐานไหม อ๋อ มันมีตัว พลาสติกปิดไว้นะครับ เราต้องลองดูก่อนนะ หมุน อ่า นี่ไงครับท่านผู้ชม โอ้ย เอาเรื่องนะฮะ สำหรับความสว่าง เล็กจิ๋ว ถือว่า แรงสว่าง ความสว่างสูงมาก ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะมองเห็นไหม แสงจ้าเลย อ่ะ สว่างมาก เวลาล้างลำกล้องปืนหรือว่า ต้องการส่องในที่มืด อย่างลำกล้องปืนเนี่ย เราสามารถส่องแบบคราบตะกั่วได้นะ น่าจะใช้ได้ ถือว่าเป็นของแถมที่ ค่อนข้างมีประโยชน์เลยนะครับ สำหรับไฟฉายผ่านไปแล้ว นะข้างในมี คู่มือให้ด้วย นะครับ ผ่านไปหนึ่งตัว ต่อไป นี่เลยฮะ มัลติทูลนะครับของแถมอีกชิ้นหนึ่ง จาก Olight ครับ นี่แกะไม่ออกฮะ ผมคิดว่าน่าจะ เป็นแผ่นมัลติทูลนะ ใช่จริงๆด้วย แกะแบบโบ๊ะบ้าเลยนะฮะ อันนี้คือมียางให้ด้วย ผมไม่แน่ใจว่าเอาไว้รัดแบบไหนยังมีที่เปิดขวด อันนี้น่าจะเป็นประแจนะครับอันนี้ตัวน่าจะเป็นตัว ตัดเบลต์คมใช้ได้เลย นี่ก็มี ไขควง นะครับตัวไขควงแฉกแล้วก็ ตัวบล็อกหกเหลี่ยม ก็มีสเกลให้ด้วย น่าจะ ก็น่าจะใช้งานได้จริงนะผมว่า นะ เป็นไขควง แต่ตรงนี้คมมากเลยต้องระวังนะครับ คมมาก อืมก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วกับการสั่งลอง ตัว ไฟฉายนะครับ Olight มองไม่ค่อยชัดนะ ไม่รู้ท่านผู้ชมจะเพื่อนๆจะมองเห็นชัดไหม Olight Valkyrie นะครับรุ่นที่เป็นไฟฉายอย่างเดียวนะ
มันจ้าซะเหลือเกิน
จ้านะจ้าเลย
แม่แสงไฟมันแทงเข้าไปในตา ขึ้นส่องนานๆตาจะบอด
ค่อนข้างจ้านะครับ สามารถคลิกซ้ายหรือขวานะได้เหมือนกันกดทีเดียว แล้ว กดหนึ่งทีเป็นการดับนะครับ กดแช่แล้วปล่อยอีกฟังก์ชันหนึ่งแช่ปล่อย นะครับ ได้ฟังก์ชันอื่นก็จะเป็น กดทีเดียวแล้วปล่อยเนี่ยแบบนี้ค้างยาวๆตรวจการยาวๆแล้วกดอีกทีหนึ่งกดปิด นะครับ ส่วนถ้าบางคนนะไม่อยากเป็นเป้าก็กดยิงปล่อย กดปล่อยได้นะครับหรือเป็นช็อคนะกดสองข้างนะสองข้างพร้อมกัน ซ้ายขวาพร้อมกันนะครับ ช็อค นะครับกดหนึ่งทีปิดนะครับเหมือนกันเราสามารถกดได้ซ้ายขวานะ กด ดูฝั่งนี้ก็ได้นะปิดเหมือนกันนะบางคนใช้นิ้วนี้ หรือนิ้วนี้ แล้วแต่นะครับการฟังก์ชันการใช้งานแล้วแต่ท่าน นะครับหรือจะกดแช่ปล่อยแช่ปล่อยหรือบางคนกิฟสองมือกดนิ้วโป้งฝั่งนี้ แล้วปล่อย นะ กดค้างไว้นะต้องงานช็อกกดคู่ครับ นะกดหนึ่งทีปิดนะครับหรือกดคู่ตั้งแต่แรกเลย ก็ได้นะครับได้เหมือนกันเนาะ ฟังก์ชันการใช้งาน สวยงามครับอุปกรณ์ สวยเลยล่ะฮะ ผมลืมไปหนึ่งอย่างนะ ลืมไปหนึ่งอย่าง ว่าในตัวนี้มันมีบล็อกมาให้ นะครับไม่รู้เป็นบล็อกอะไรเดี๋ยวขอแกะดูก่อน โอ้เป็นประแจหกเหลี่ยมนะครับ ขันเล็กนะอุปกรณ์ติดตั้ง โอ้ยล่วง นี่เป็นน็อตมีน็อตกับตัวสกรูนะครับผมไม่รู้ว่ามองเห็นไหม น็อตกับสกรู แบบนี้ อืม มันอาจจะเป็นตัวติดตั้งนะ กับตัวที่เป็นแบบเล็กๆไซส์เล็กแบบนี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวผมขอลองดูก่อนนะ คุณผู้ชมครับพอดีผมนะ เพิ่งรู้ว่ามันสามารถเปลี่ยนตัวนี้ได้เดือยตรงนี้ นะครับมันในกล่องเนี่ยเขาจะมีแถมมาให้ สองขนาด นะครับ ตัวนี้กับตัวนี้ เนาะไม่รู้โฟกัสกล้องเห็นไหม คือมันจะคนละขนาดกันเลย นะครับ ไซส์ดูไซส์ ไซส์นี้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นไซส์นี้ มาคนละไซส์เลยฮะ นะสามารถเปลี่ยน ไขน็อตแล้วเปลี่ยนได้เขามีอุปกรณ์เปลี่ยนมาให้ ผมจะลองประกอบกับตัว โมเดลกล็อกของผมดูนะ นะครับระดับผมอยู่ปรับเป็นระดับตรงกลางสามจุดเนาะ ระดับสามารถปรับได้สามจุดนะครับดูตามจุดนะตรงลูกศร ที่เป็นหัวสามเหลี่ยมนะครับมีหนึ่ง สอง สาม สามจุดนะ ในการใส่ก็คือเรา ดันนะครับดันตัวนี้ออกนะ แล้วก็เอารางใส่ ใส่ได้ครับคุณผู้ชม ใส่ได้เลย สวยเลย นะแล้วเราก็ต้องขันตัวนี้ ต้องขันตรงนี้ ขันให้แน่นครับ มีอุปกรณ์ อาจจะต้องใช้อุปกรณ์นะเดี๋ยวผม โชคดีเขามีนี่มัลติทูลมาให้ ใช้เลยนะครับใช้ตรงนี้ขัน น่าจะได้นะผมว่า สวยงามครับคุณผู้ชมติดได้ฮะ ติดได้ครับติดได้ โอ้ด้วยความที่ผมไม่รู้เนาะ สามารถติดได้นะครับ เป็นฟังก์ชันนะครับ อ่าทีนี้ผมปรับเนี่ยผมพยายามให้ตรงกับนิ้วชี้ผมเวลาใช้งานผมสามารถกด แตะตรวจการได้ เนาะหรือถ้าเป็นฝั่งนี้ อาจจะมองเห็นไหมนะ ฝั่งนี้นะครับผมแตะนะผมกริปปืนประมาณนี้ใช้นิ้วโป้งแตะ ถือว่า ฟังก์ชันโอเคเลยนะฮะแต่ต้องลอง ดูใช้งานจริงเนาะนี่ผมติดลองติดกับโมเดลปืนก๊อก ที่เป็น บี บี กันดูนะครับ เราต้องรอปืนจริงได้ได้มาว่าจะใช้ได้ประมาณไหน นะความส่องสว่างเดี๋ยวผมต้องลอง ลองไปส่องก่อนนะว่าจะได้แค่ไหนแต่ ภายในบ้านน่าจะถึงในกล่องเขา เขาเคลมไว้นะเขาเคลมไว้ สองร้อยห้าเมตรน่าจะเพียงพอกับการใช้งานภายในบ้านนะครับ สองร้อย สองร้อยเมตรหนึ่งร้อยเมตรเราก็ยังแย่ละ มองไม่ค่อยเห็นละสองร้อยห้าเมตรก็ถือเหลือเฟือนะครับกับการใช้งาน นะครับวันนี้ก็ นะขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมจะลองใช้งานแล้วลองรีวิวต่อการปัญหาการใช้งานหรือว่าฟังก์ชันต่างๆนะครับ ขอบคุณครับผม นี้ผมได้ลองชาร์จดูนะครับ ตัว ไฟฉายนะครับเวลาเราชาร์จแปะชาร์จมันแปะได้เลย เขียว แดงก็คือชาร์จแบบนี้ นะครับลองชาร์จดู